ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กรรมมา ทาสะ หรือกรรมมาทาสก็รอรอมอสระอาทอทหารสระอาสอเสือ จะอ่านว่ากรรมกรรมมาทาสก็ได้กรรมมาทาสะก็ได้ ถ้าเป็นภาษาบาลีก็กมจุดใต้ม แล้วก็สระอาทอทหารสระอาสอเสือ ตามพยัญชนะคำว่ากรรมาธาตุ แปลว่าแว่น ส่องกรรม อาทาสะหรืออาธาตุนี่ แปลว่า แว่น อย่างสมัยนี้ก็เรียกว่ากระจกเงา สมัยโบราณนั่น ไม่มีกระจกเงาอย่างเดียวนี้เขาใช้โลหะ เนื้อพิเศษ มาขัดให้เป็นเงาลึกแล้วก็ใช้ส่องดูแทนกระจกเงาหรือว่าไปดูในน้ำ ที่มันเห็นเงาของตัวเอง เรียกว่าอาทาสะแปลว่าแว่น ส่อง กัมมาทาสะเนี่ยแปลว่าแว่นส่องกรรม ส่องให้รู้ว่ามันเป็นกรรมชนิดไหนเป็นอย่างไรควรจะเรียกว่าอย่างไร พระพุทธเจ้า ได้ตรัสเรื่องนี้กับพระราหุลโอรสของพระองค์เอง ทรงตั้งต้นให้เกิดความรู้สึก สิ่งนั้นเป็นที่ตั้งแห่งกรรม คือได้ทรงยกกะลา หรือกะโหลกที่มีน้ำนิดหนึ่งอยู่ที่ที่ก้นกะลาให้ แสดงแก่พระราหุล ว่ามีน้ำเท่าไร พระราหุลตรัสทูลตอบว่ามีน้ำนิดเดียว แล้วก็ทรงสลัดกะลาเวียงไปอีกทีหนึ่งให้น้ำมันออกไปมากเท่าที่มากได้แล้วถามว่ามีน้ำเท่าไร ก็ทูลตอบว่าน้ำเหลือน้อยนิดเดียวยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ทรงคว่ำกะลา พอน้ำมีเท่าไร หงายกะลาดูพอน้ำมีเท่าไรมันก็ไม่มี พอที่จะเรียกว่าน้ำมีอยู่ได้ และตรัสในตอนนี้ว่า ดูก่อนราหุลกรรมลามกนิดหนึ่ง ที่นักบวชผู้ไม่มีความละอายในการกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นความเท็จ จะทำไม่ได้นั่นไม่มี ดูก่อนราหุลดังนั้นเธอพึงสำเนียกไว้ว่า เรา จักไม่กล่าวเท็จ แม้แต่เพียงเพื่อหัวเราะกันเล่น นี่ขอสังเกตด้วยดีว่ามันเป็นเครื่องวัดหรือเป็นเครื่องส่องกรรมว่ามันมากเท่าไรมันน้อยเท่าไรมันควรจะจัดไว้ในลักษณะอย่างไร จนถึงกับตรัสว่าแม้จะพูด เท็จพูดโกหกเพียงแต่เพื่อหัวเราะกันเล่นอย่างนี้ก็จะไม่ทำ มันเป็นเครื่องวัดที่ละเอียดมากขนาดนั้นด้วยการใช้แว่นส่องกรรมอย่างนี้ แต่ต่อไปว่าดูก่อนราหุลกระจกเงามีไว้สำหรับอะไรนี่คือแว่นมีไว้สำหรับ ทำอะไร ก็ราหุลก็ต้องทูลตอบว่าไว้สำหรับส่องดู ดูก่อนราหุล กรรมทั้งหลายเป็นสิ่งที่บุคคลควรสอดส่องพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำเล่า และจึงทำลงไปทางกายทางวาจาทางใจเช่นเดียวกับการส่องกระจกนั่นเหมือนกัน ก็ต้องมี หลักเกณฑ์มีความรู้มีสติปัญญาที่จะคอยวัดคอยสอดส่องกรรมที่จะกระทำลงไปทางกายทางวาจาทางใจ อย่าได้ไปกระทำกรรม ที่ไม่ควรจะทำแม้ที่สุดแต่ว่าเพื่อหัวเราะกันเล่น